มื้อนี้อ้ายตาลนะครับเป็นเซียนปลาแห่งลุ่มน้ำโขง เพิ่นสิพาไปยามมอง ฝั่งลาวนี่เพิ่นคือหมู่บ้านเพิ่นคือบ่มีอยู่ตรงข้ามเฮา
เมื่อก่อนหันคนก็บ่หลายเนาะ
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้ออกมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนทางพี้
อืม
วันนี้คนลูกหลานเพิ่นหลายแล้วเพิ่นก็ออกมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่พี้ บ้านเพิ่นก็อยู่พุ่นคือเก่า
อ๋ออันบ้านเพิ่นอยู่มุมส่งทางพุ่นแต่ว่ามาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่พี่
นะ แม่น แม่น
อ๋อ
มีหาดทรายมีหม้องเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดฝายพ่อแม่มาตั้งเนาะหม้องแหล่งหาปลา
ครับ
เอ้ก็พากันมาตั้งอยู่นี้เพิ่นเว้าว่าเนาะแต่ก่อน
อืม
เป็นแหล่งที่ว่าฟ้าฝนลมแห้งมันก็เป็นภูเขารับไว้มันก็ บ่ค่อยที่ว่าเฮือนเพเฮือนพัง
โอ้
นะ
มันยามลมมากก็มีมีหม่องภูเขารับไว้ก็ลมบ่ค่อยแห้ง
แม่น แม่น อ่า
หม่องหาปูหาปลาก็อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
เลยเหมาะสมกับการตั้ง
เออเหมาะสมกับการตั้งบ้าน
หมู่บ้านอ๋อโอเคโอเคครับเข้าใจเบิ่งส่งทางพุ่นคือส่งทางลาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับทางพี่น้องสปปลาวที่เป็นภูเขาไปแล้วฟังทางนั้นเพิ่นว่าบ่เหมาะต่อการตั้งบ้านเพิ่นก็เลยบ่มีหมู่บ้านฝั่งลาวแต่พี่น้องก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่นี่อยู่
แม่นเออ
อันบ้านซื้อบ้านหยังก็บ้านลาวทางนั้น
อันสุละ
บ้านสุระอ๋อ บ้านเฮาทางนี้คือบ้านตามุย
ตะมุย
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่โขดหินโอ้ยยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาสดชื่นแจ่มใสครับอากาศเย็นสบายหายใจก็โล่งเพราะว่ามันบริสุทธิ์อยู่ใกล้ภูเขาอยู่ใกล้แม่น้ำ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ บันทีอ้ายตาลสิพาเอาเหือออกไปยามมองพี่น้องเหือหาปลา ออกแล้วครับพี่น้องออกแล้ว มันเป็นลูกแม่น้ำโขง ในช่วงที่เราเดินทางนะครับพี่น้องเราก็จะเห็นความมองนะครับ เอาละครับฮอดแล้วเด้อครับพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดจุดแล้ว เวลาเราใส่เราก็ใส่น้ำจังซี่แหละมันบ่ครับ
แม่น
อ๋อ พี่น้องฟังเล่าแถวนี้ลงลงลงมาใส่มองแถวนี้บ่นี่
ไอ้คือกันหั่นล่ะ
ใส่คือกันนี่บ่อันอันหนุ่มไทยสาวลาวนี่ก็สิพ้อกันอยู่ตลอดตัวนี้เนาะนี่เนาะ
พอได้เนาะ
อืม
โอ้
อันเฮาเฮาใส่มองอันจักเส้นนี่ครับ
สามเส้นเลย
อ๋อ
ตัวนี้เราใส่หาปลาย้อน
อ๋อมองไปย้อนอืมครับนั่นพอแล้วพอแล้วเอามัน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  นะครับนี่ไปย้อนไปย้อน โอ้หักกลางออกพร้อมมันบ่
หางเงียงเนี่ยเนาะ
โอ้หักเงียงโอ้หักกลางมันเราโอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้ยถ้าได้สุกอยู่ไปหักกลางแล้ว หักเงียงหักเงียง โอ้ขันมันถือเงียงเข้าเจ้านั่นก็เอาการอยู่ดิเนาะ
โอ้ย
เงียงไปย้อนเอามื้อนี้เฮามายามมองไปย้อนได้อครับอ้ายตาลพามายามมองไปย้อน
นี่ปลด
โอ้มีฮอดปลาลดพี่น้องนี่เออมาเบิ่งเด้อปลาลดปลาลดโขงเด้อพี่น้อง พอเท่าติดอันมองเรามันเฮ็ดให้ปลา
เออ บ่โอ้ยตาบ่มีเนาะ
โอ้ตาบ่มีมันนั่นมันนั่นมันถือมันก็เมินนั่นบ่
มันมืดเบิดเนาะ
มันตรืดออกไปเลย
บ่แม่นมันมืดมันบ่ถึกเด้เนาะมันเห็นน่ะ
โอ้
เออมัน
โอ้มันมันเห็นเท่าติด
มันเห็นเท่า
เท่าติดด่างเฮาแล้วมันก็มันก็บ่มาใกล้จังซี่เนาะ
ที่นางมันก็หลีกอยู่เนาะ เออลอยขึ้นลุงขึ้นเทิงได้แล้วเนาะ
<laughs> เอาติดอีกแล้วครับเออส่งสิหมานล่ะครับมื้อนี้ส่งสิคืออยู่บ้านนี่ แต่ว่าหลักการคือต้องหักเงียงมันออกกันเด้อครับพี่น้องเพราะว่ามันมีสามเงียงเนาะ
แม่น
เงียงซ้ายเงียงขวาแล้วก็เงียงเทิง
แยงบน
เงียงบนนะครับเวลาเขาเจ้าเขาเจ้าซีกหน้าซีกหลังมันสิถือมือนะครับ
หาก่อน
อันนี้คือทางผาแต้มเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลฟังนี่นะครับพี่น้องนี่อันนี้คือฟังเล่าวเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่พาข้ามไปจีบสาวลาวกับฟังนี่ละนี่ นะครับข้ามไปเป๊กเหล่าเล่าวก็ไปฟังนี่ละ <laughs> ไปเป๊กเบียร์เคยเล่าก็ไปฟังนี่ละพี่น้องนี่ บรรยากาศสายลมท้องฟ้าแสงแดดครับยามมื้อเช้าอู้ยเป็นตาสะอ่อนวิถีชีวิตของชาวบ้านหิมแม่น้ำโขงนะครับเพิ่นมีบรรยากาศที่ดีมีอาหารสมบูรณ์ วิวสวยงาม อันนี้บ่าวไทยกำลังมาหากินอยู่ฝั่งลาวด้วยครับพี่น้องตอนนี้ <laughs> มาใส่มองอยู่ฝั่งลาวแล้วตอนนี้ครับ ปลาสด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 ดินดาวๆเอ้า <laughs> หลุดซ้ำเฮ้ยมันเนี่ยมันสดแห้งไปจังซี่ละ นี่แหละปลาสดสดหลุดเลย ก็ยามมองไปเรื่อยๆก็ได้ปลาไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็สิเข้าฟังละครับยามมองสามหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิขึ้นฟังเอาปลาไปปิ้งกินฮ้อนๆแซ่บๆใส่ข้าวง่ายครับ บัดนี้สิเก็บปลาเด้อพี่น้องบานนี้มาเบิ่งความหมานกันเด้อครับพี่น้องบานนี้ นี่ละ อ่ะไล่น้ำแน่มีปลาหยังแน่คันใดสีแปลกๆบอกในเด้อซื้อปลา
ปลาสอย
อัน เออ
ปลาปากปลามา ปลาเอื้อนหน่อย
อืม
ปลาย้อน
ปลาย้อน
ซึ่งมีแต่ปลาสอย
ซุมนั้นมีแต่ปลาซอย
ปลาเปลี่ยน ปลาลังขอ
โอ้หลายชนิดแล้วเด้เนี่ย บ่แม่นคนน้ำโขงกับบ่ฮู้เด้อล่ะพี่น้องก็สิว่าปลาขาวเบิดล่ะติ
ปลาสกาง
ปลาสกาง
ตัวนี้ปลาเครื่องตัวนี้
ปลาเครื่องโอ้ปลาเครื่องน้อยเห็นบ่สิติดตัวนึงกันบ่บ่บ่มันคือเป็นเหงือกสีทองไหม
โอ้ตัวนี้บ่
แม่นครับ
นี่นะเขาเอื้อนปลาปลาคำ
ปลาปลาค่ำ
แม่น ตัวนี้ปลาปาน
อืม ปลาปานหรือปลาลิ้นหมา
ปลาเวียนไผ่ แม่นปลาเวียนไผ่ซึ่ง ปลาปูแจะ หรือปลาดอกงิ้ว
ปลาอีหยังก็ปลาอีหยังก็แจ๊ะแจ๊ะ
ปลาปูแจะ
ปลาปูแจ๊ะ
เอ่อ ปลาหลาด ปลามา ปลาโลด
หมดละครับพี่น้องเอา สมมาผ้าควนเลยเครื่องกับคู่ครับพี่น้องหมาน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 อยู่ มาหมานบัดสุดท้ายอยู่พี่น้องฟังเล่าพี่ละ
พอเหลือง่าย
พอแล้วง่ายแล้วแรงแล้วง่ายแล้วเที่ยงบุละเอาโอ้นี่มาปลาซอยปลาย้อนเฮาไปยามมาว่าหั่น สุดยอดแล้วครับบ้านนี้ ไปยามมาก็ได้กินแล้วครับบ่แซ่บสิไปไสครับสวยปานนี้บ้านนี้ หิวตั้งแต่อยู่ในเฮือพุ่นแหม